ม้าอรนภาถึงกับทนไม่ไหว ต้องส่งคอมเมนต์ใต้ภาพใหม่ของหนุ่มกรรชัยทำพิธีกรร่วมกันมาหลายปี สนิทสนมผูกพันกันไม่น้อยสำหรับหนุ่มกรรชัยและม้าอรนภา แม้ว่าหลังจากพี่ม้าเจอมรสุมจนต้องถอนตัวออกจากหน้าที่พิธีกรร่วม แต่ความสัมพันธ์ก็ไม่จางหายอย่างล่าสุดก็โผล่ไปคอมเมนต์ใต้ภาพใหม่ที่หนุ่มกรรชัยเพิ่งโพสต์โดยหนุ่มกรรชัยได้เปลี่ยนตัวเองเป็นลุคหนุ่มเกาหลี ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าหล่อโอป้ามากๆเลยทีเดียว งานนี้ทำเอาทางด้านม้าอรนภากฤษฎีนั้นถึงกับอดใจไม่ไหวคอมเมนต์เอาไว้ว่าหล่อจัง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก entertain ที่นี่ .com ด้วยค่ะ